อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับคุณลำโพงไม่เกี่ยวไหม เดี๋ยววันนี้จะมาลงแบบเมื่อวานให้ดูนะครับ ก็อยู่ Stone Age นะครับ ก็ จะมาเล่นแบบสอง turn นะครับ แต่บางทีก็อาจจะเป็นสาม turn ก็ได้นะครับ อยู่ที่ดวงด้วยบางทีอย่าไปซีเรียสกับชีวิตมาก นะ แต่มันก็ไวดีนะครับ <coughs> ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ตัว boost attack รอบนี้ไม่ได้ลดความเร็วอะไรมากมายไม่ไม่ได้ลดรอบนี้เอา attack แต่เอาเต่าคนต้องมีเต่าคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเอาเต่ามากันนะครับ นี่ก็จะเริ่มมีใส่ตัวปรับปรับเปลี่ยนตัวลดนู่นนี่นั่นกันแล้วนะครับ <coughs> แต่จริงๆออก ไปไปก็ยังช้ากว่าหมาอยู่นะ เพราะหมาตัวนี้ค่อนข้าง <coughs> แต่นี้ก็ stream เพลินนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย ออกไปซื้อข้าวกลับมาก็ บอสแล้วนะครับ คืนนี้ก็จะดึกนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ก็ พ่นไปก่อนก็ได้ครับ ต่อยซ้ำก็ได้นะครับเผื่อยังไม่ตายนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ใช้โบบิก็ ถ้าโบบิก็ไหวอยู่นะครับ ก็เอาอยู่นะครับ แต่โบบิอาจจะมีตายตามยถากรรมกันบ้างนะครับ ประมาณนี้ จริงๆตัวแรกไม่จำเป็นต้องใช้เพตาก็ได้นะครับเว็บนี้พวกนี้ไม่จำเป็นต้องใช้จริงๆไม่ต้องเท่าที่จะรู้ไม่จำเป็นต้องใช้เพตาเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้ทันได้กลางครับ <coughs> ก็ <coughs> เหมือนเดิมนะครับ ถ้าสอง turn มันไม่จบมันก็จะลำบากนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะกลับมาตอน turn หลังนะครับ ก็ต้องพยายามให้จบนะ ถ้าไม่คิดเลยก็ลำบากเหมือนกันครับ คือตัวนี้ก็เป็นเสยผมได้เกือบหมดนะครับแต่พยายามอย่าอย่าเป็นธาตุอย่าเป็นธาตุลมก็พอนะ เพราะว่าลมมันจะแพ้ไฟนะครับ โอเคครับคลิปติดนะ <coughs> อันนี้ก็ต้องลุ้นนะครับ เพราะว่าบางทีมันอย่างอย่างบางทีมันจะไปโดนถึงตัวอื่นตาย แต่กลางไว้อย่างนี้ก็ได้ครับเผื่อแล้วแต่คนนะ แต่คือบางทีมันก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าตรงตอนกลางไอ้ตัวนี้มันเวลาใครใช้ skill เนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ turn ดึงอาจจะ turn ดึงช้าไปหน่อยนึง แต่ก็โอเคเขาไม่ถึงกับแย่เท่าไหร่ จริงๆถ้านินจาทำท่ารองก็จะแรงกว่านี้นะครับ ตัวเสือก็หวังได้แค่ดอกเดียวแหละครับอื่นไปลงที่อื่นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ดูอีกสักตาสองตาแล้วกันบางทีมันก็มีพลาดบ้างครับแต่ว่ามันก็พอผ่านไปได้แต่บางทีอาจจะไปจบที่สาม turn หรืออะไรเงี้ย นะถ้ามันพลาดอะไรเงี้ย นะครับ มีคนได้แสนหนึ่งนะ <coughs> มันมีเสียงไมค์ลำโพงช็อตอยู่ผมขอปิดก่อนแล้วกันนะครับ ปิดลำโพงปิดลำโพง ก็ประมาณนี้ แสนห้าโอเค ก็ตัวประมาณนี้ได้เลยนะจริงๆตัวนี้ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะถ้าจะเอาแบบ turn เดียวจบเลย แต่รู้สึกว่า อ๋อ skill สี่นะครับมันจะลด defense ธาตุไฟให้ กลายเป็นเหมือนสาย sup ไปเลยนะครับคุณเป็นหัว แรกๆก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับทะลุเป่าทะลุไปเลยก็ ก็จะปกติ ก็มีตายบ้างอยู่แล้วนะครับไม่ต้องซีเรียสก็โดนเคาน์เตอร์นะครับ ถ้าโดนเคาน์เตอร์ครบทุกตัวก็ตายหมดนะครับ ตายเลยนะ โหดร้ายเกิน ก็ดูกระท่อนกระแท่นหน่อยเพราะว่าโบบิทมันไม่ได้เป่าทะลุ defense ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วธาตุเว็บตะกี้มันจะมีสองตัวนะถ้าสังเกตดีๆมันจะมีธาตุน้ำกับธาตุไฟนะครับ มันก็ไม่มันไม่สบายเหมือนตรงมังกรที่มันจะเร็วกว่านะครับ ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะ มัน <coughs> ไม่ดูสมมุติไงเพราะอันนั้นมันเป็นธาตุน้ำหมดเลยนะครับใช้ดินตูมเดียวแล้วดินทะลุ defense ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อให้มัน ใส่กรงใส่เกาะอะไรเพิ่มมาก็ไม่มีปัญหาแต่อันนี้มันจะมีปัญหาหน่อยที่ว่าโบวิทมันจะได้ครึ่งเดียวนะครับ <coughs> นี่เขาก็พยายามควักตัว skill เดียวกันมาเต็มๆเลยนะ ใครมีอะไรก็ควักกันมานะครับ แต่ปัญหาเนี่ยมันจะมีมันจะปัญหามันจะคือตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีรั่วรั่วมาหน่อยนะครับเห็นไหม บางทีเต่ามันกันไม่อยู่อ่ะมันจะเป๋ damage นะบางที บางทีถ้าเป๋ไปจะตายนะยุ่งเลยนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับเราหวังว่าทุกคนคงทำได้ จริงๆตอนแรกกะจะไม่ออกมาให้ดูคือทำให้ดูว่าทำได้นะครับก็ทำได้ถ้าจะทำก็ทำได้นะครับไม่ได้ยากอะไรนะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับถ้า ถูกใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้ก็ได้กด subscribe ไว้ก็ได้นะครับ วิธีนี้ก็จะทำให้เราได้ ธาตุเยอะขึ้นนะครับธาตุก็จะได้รอบละ สองนะครับ ได้ธาตุรอบละสองแล้วก็ ถ้าได้เร็วก็ยิ่งได้เยอะนะครับแล้วมีทั้งรุ่นทั้งเงินมีทั้งคิตตันบางทีคิตตันจริงๆอาจจะได้วันละหกเจ็ดร้อยคิตตันเลยก็ได้ถ้ามีดวงไม่ก็ได้หมูนะครับนะก็ลองดูนะครับแล้วแต่ ชอบแล้วกันนะครับ